สูตรคลิปนี้นชื่อชื่อคล้ายๆประเทศไทยเอเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะเป็นเนื้อเนื้อไก่เหรอคล้ายกันเลยอ่ะเหมือนเลยว้ง่ายเเป็นอะไรอ่ะนนอ,นนอ๋ออร่อยไหมฮะอร่อยอร่อยหมดแล้วนะข จเดี๋ยววันนี้จะมาลองกินพิซซ่าฮัทนะฮะในรี่เจียงครับแต่ตอนนี้พอดีว่าทางพนักงานพิซซ่าฮัทเขากำลังมาเรียกลูกค้าข้างนอกพอดีนะครับเขาแจกแจกโคกฟรีแจกโค,คฟกโคคฟรีเท่าไหร่๋เอเนี้ยหรอ แจกฟรีหนึ่งแก้วเหรออันนี้<อ>โค้กโอดอดวีแชทของร้านแอดวีแชทของร้านถ้าวีแชทก็เปรียบเทียบแล้วก็เหมือนไลน์ในประเทศไทยถั่วอีกแอดอันนึงเขากรจจ์อ๋อให้บ่อยอันนึงใช่ไหมเหรอให้บ่อยแอดไหม <c oughs> ไม่ต้องแล้วมันกินไม่หมดออ๋โอเคอเคอเค้ยประปาถือนี่อยู่ชิชิประปาถือหลอดให้มันไม่กินมันไม่กินอันนี้มันเคอร์เลอร์แม่เหรออ๋อ คือวันนี้มาร้านพิซซ่าฮัทก็ไม่ได้กะจะกินพิซซ่านะครับแต่ว่าจะมากินของกินเล่น,นะฮะเดี๋ยวก็ลองดูกันนะครับว่าของกินเล่นๆเ,เนี่ยในพิซซ่าฮัทเมืองลี่เจียงประเทศจีนแห่งนี้เนี่ยมันจะมันจะมีอะไรบ้างนะครับวันนี้นี่มามากันสีคนครับน้องซัมเมอร์อยู่บ้านนะเหน็นไหม นี่ครับบรรยากาศร้า,า,านพิซซ่าครับเป็นสาขาเล็กๆฮะอ,อะไรนะนห,นหนูกินนิดหนึงเหรอไ,หไปไปไปล้างมือก่อนล้างมือไปตามมาๆไปล้างมือกินนี่เหรอกินเคอร์เรอรกันเหรออ๋อโอเค,เคอเอกกออโอเคอเคุณจีน โคกเนี่ยเขาเรียกเคอร์เลอร์เออเราไปน,านั่งตรงนี้นี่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 ที่นั่งเรานั่งนี้ก่อนเฮ้ยโอ้สวย <c oughs> โวทษฐานแห่งการถือมือเดียวแล้วใช้อีกมือหนึง่งถ่ายวิดีโอฮะ <S <s เดี๋ยวแค่นี้เผ็ดเหรออ๋อเผ็ดนะอืมสโนไม่ค่อยได้กินพวกเคอร์เลอร์พวกเนี้ยฮะพวกโคลาพวกโคกนะ เดี๋ยวแค่นี้ฮะเละเทะเลยคือตัวนี้สแกน QR โค้ดที่โต๊ะฮะเพื่อสั่งเมนูที่จริงจะสั่งตัวนั้นก็ได้ใช่ไหมเมนูปกติเอาแล้วทำไมต้องมาสั่งนี้หรือว่ามันจ่ายเงินได้เลยในแอปมันบางมีโปรโมชั่นบ้างมีอะไรบ้างมันดูแต่ว่าเราไม่กินพิซซ่านะเหมือนที่ผมบอกนะสั่งช้ามู้ชาสั่งเช้ามู้อเชากดเช้ามื้อเช้่ีอ๋อวิ่งนี้ออันนี้อันนี้น่าสนใจ

คูณห้าเข้าไปครับง่ายดีเนีนี่ไอติมคูณห้าเข้าไปก็ร้อยกว่าบาทพิซซ่าก็มีหลายขนาดแหอัน,นี้เป็นสลับไนี่ยดูง่ายมีอะไรอีกอ่ะปีไก่ปีไก่ปีไก่อ่าหก หกชิ้นสีหยวนก็ประมาณ200กว่าบาท4ชิ้น150บาทเออนะฮะอันนี้หนังปลากรอบเนี่ยนะหนังปลากรอบชุดหนึ่ง19หยวนครับอันนี้ก็เป็นมันฝรั่งทอดนั่นแหละนะฮะก็จะบอกเฟ้นายก็ก็คล้ายๆเฟ้นายนั่นแหละนะครับเออแบบนี้ดีไปสองยี่สิบสองหยวนก็ร้อยกว่าบาทหนึ่งชุด รู้สึกว่ามันจะมีความหลากหลายมากกว่าแล้วมีสเต็กด้วยครับสเต็กก็ร้อยกว่าเหรียญถ้าคิดก็ประมาณเจ0ดห0ร้อยเจร้บาทนะชุดหนึ่งพิซซ่า พิซซ่าดูแล้วน่าจะแพงกว่าประเทศไทยนะเพราะประเทศไทยเดี๋ยวนี้เขาโปรโมชั่นกันเยอะนะที่ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งบ้างอะไรบ้างนะฮะแต่ที่นี่ยังยังยังไม่ค่อยโปรโมชั่นเท่าไหร่จะแพงกว่าไทยฮะเนี่ยเนี่ยซูเปอร์ซูครีมซูเปอร์ซูครีมนี่ชื่อชื่อคล้ายๆประเทศไทยอ่าอันนี้มันพูดเป็นกรมๆอ,อ่ะถาดเล็กถาดใหญ่ไงก็มองหมดอ่ะ อันนี้ก็คือ79อหยวนก็ประมาณ400บาทอันนี้ห้าทเอยบาทก็มีข้าวด้วยฮะ,ะมีข้าวเยอะหลากหลายสปาเกตตี้อันนี้เป็นของกินเล่นและอันนี้ซุปเห็ด ดูราคาไปได้เลยนะฮะประมาณหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเออถ้าเครื่องดื่มก็แน่จะพอๆไทยเนาะประมาณหนึ่งร้อยบาทหรืออาจจะแพงกว่าไทยนิดนึงผมก็จำราคาไม่ก็ได้ยัมันสนะิบเก้าหยวนเนี่ยคูณห้าเขาไปก็ประมาณเก้าสิบกว่าบาทอ่อแล้วก็จะมีพวกพวกเบเกอรี่ด้วยฮะไอติมเบเกอรี่ เมนูค่อนข้างจะเหมือนจะหลากหลายกว่าที่ไทยนิดหนึ่งอ่ะหมดละนี่เมนูด้นล้วอ่าอันนี้มันมีมันปีที่อ่านหนังสือของเด็กเป็นอะไรอ,ะอ่ะอ๋อ อ๋อก็เป็นแบบว่าให้เด็กเล่นอันนี้แจกฟรีหรือว่าให้เล่นเฉยเฉยใช่ไหมให้ดูเฉยเฉยอ๋อก็เป็นของเด็กนะี่น,นี่จะแมกกาซีนเด็กะซีซีก็ไปเอามาอ่านหลายเล่มแลวอัพเชเจอรไปเถอะข้าปลาไม่ดูอ๋ออันนี้ทำชุดเลยเหรอทำชุด afternoon tea. อั e เ n o นูนทีแต่วันสามเพิ่มอย่างนี้ชุดอ <worst> ั e เ n o นูนทีนะครับก็คือ ชาชาช่วงบ่ายก็มีน้ำอันนี้น้ำนี้นะฮะแล้วก็มีมีน้ำมีกินจิมันเป็นชุดก็มีหลายหลายอย่างรวมกันพวกอันนี้ปลาหมึกทอดมั้งนี่ชุดเท่าไหร่อ่ะกี่บาทอ่ะประมาณชุดยังมีเค้กอยู่นะยังไม่มาเค้กทั้งหมดแปดสิบเก้าอยู่อ่ะแปดสิบเก้าอยู่ก็ประมาณสี่ร้อยกว่าบาทเนื้อไก่ชิดเพิ่มชุดหนึ่งเนื้อไก่เนื้อไก่กลมกร ข้างในเป็นชิคอ๋อแล,ล้วทั้งหมดร้อยสิบแปดดัวร้อยสิบแปดดัวร์นะร้อยสิบแปดดัวรก็ประมาณห้าร้อยห้าร้อยนิดๆน,นะอืมก็เออก็ได้ถ้าสั่งเป็นชุดนี่ก็คุ้มหน่อยเนาะเมื่อกี้ดูในเมนูมันเป็นอันเป็นอันเป็นอย่างเป็นอย่างมันก็ก็ก็แพงนิดนึงแพงกว่าไทยนิดนึงในเมนู อ๋อใช่ใช er ่ใช่ใช่เราเมื ok. ่อกี้ดูแล้วมันไม่มีในแอปมีจริงๆด้วยเนี่ยชุดเนี้ยนะฮะนี่เป็นชาชาผลไม้ชื่อภาษาจีนว่าอะไรอู้หลงมีไหนจำไม่ได้อ๋อเป็นชาข้างในแล้วก็มีผสมผลไม้เข้าไปข้างในนะต้องลองชิมดูลองดูซอสซอกงกันกุ้งกุ้งกุ้งกุ้ คล้ายน้ำผลไม้เลยฮะตแต่ว่า,ามันจะมีจะมีความเป็นชานิดนึงเหมือนแบบเอาลิปตันไอสทีผสมกับผลไม้ออ่อประมาณนั้นเลยอ่ะรสชาติตันนี้น้ามาใหม่น้ำอะไรเน,นี่ยน้ำข้า <Picasso S 1> วโพดน้ำข้าวโพดคนที่นี่ชอบกินน้ำข้าวโพดนะมันจะเป็นเมนูแบบ,แบ,บมาตรฐานเลยอ่ะ Uh, way, ไม่ชิมชิมชิมไม่แต่มันร uh, ้อนวะไม่ร้อนร้อนอันนี้แบบร้อนกินยังไม่ได้เนี่ยร้อนมีควันเห็นควันว่ะเนี่ยมีควันนะไม่ชิมทำไรเนี่ยเล่นเนี่ยหรอออชิมนั่งเล่นนี่ยครช่ม่มา帮你把这个包าวนนี้อะไรเนื้อปลาหมึกหรือว่าหัอม

哇！围爸、啊，上爸，爸爸，看哇 <laughs> 头爸爸好开，爸爸，爸爸，爸爸、嗯，爸爸、啊，爸爸，爸爸、哦，爸爸、嗯，爸爸、那个，爸爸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 ，爸、呃、爸，爸爸，爸爸，爸爸、啊，爸爸、这个，爸爸、嗯，爸爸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 ，爸 Một lần nào? Một lần eighth... nào? <abra như thế> <cPoint et hent lại>. Một lần hả? Một lần nào? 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 Một lần Một lần nào? Một lần Một lần nào? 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 Một lần nữa Một lần nào? Một lần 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 เดี๋ยวผมกินอันนี้แล้วบอกรสชาติดีกนนนนวกา่าแ่ถ้าไก่อน,อน,น,น,นี่รสชาติรสชาติคล้ายที่ไ,ไ,นนไยัแต่ถ้าไก,ก่น,น,นี่สรสชาติรสชาติคล้ายที่ไทยครับไก่นิวออลินอะไรปุ้เนี่ยคล้ายๆกันไก่นิวินอะบนปุ้เนี่ยคล้า ทายกเลยเห,เหมือนเลยว่าไงนั่นแม่มา帮你เป็นไงอันนี้นี่เป็นไอติมหรือเป็นเคก้กเค้กอร่อยนะ,ะหรือว่ามีไอศครีมนิดนึง็น <c oughs> ครีมไอติมไอเป็นครีมเค้กใช่ไหม, <c oughs> มอร่อย,ย,น,ย,ยนะอร่อยอยังไงหวานไหมหรือว่าไม่อร่อยทำไมท้ำหน้าแปลกๆ ไม่อลไรอ่ะไม่ใช่เพราะขนมัเหมือนจะเป็นกาแฟนิดนึงอ่ะเขาคงรสชาติไม่เคยโอเคกตจะไม่ชอบเดี๋ยวผมต้องลองชิมอีกครั้งหนึ่งและไอติมละไอติมเมื่อกี้ละถ้าไอติมได้ใช่ไหมที่บอกนแล้วเนี่ยไต่ไหไอติมได้นะนี่คนที่บอกว่าไม่ร่อยติมอาวอันนี้ได้อยู่ทำไมเมื่อกี้บอกว่าไม่ได้ตอนนี้ได้แล้วเหรอชิมถึงแล้วอ๋อชิมถึงแล้วอ๋อมันต้องกินนานๆเนี่ยถึงจะรู้รสชาติอร่อยไหมคะ รสชาติเป็นไงหวานไหมไม่ใช่บอกว่าไม่อร่อยอัร่อ์บอกเอาอีกเอาอีกไม่เถอเอาอเอาอีกเอาอีกจะไปเทายวเชือดนี่อร่อยไม่อร่อยต้องถามเด็กนะฮะเด็กไม่โกหกเอ้ยโดนตกโอ้ยชูโจ๊ะชูเย้เย้ มาแล้วฮะเมนูสุดท้ายอันนี้คือชื่ออะไรตั้งอีหน่อยนะชื่อภาษาจีนดี่บอกไหมเดี๋ยวจำไม่ได้อ๋อจำไม่ได้มากจร้งๆเลยอันนี้อะไรอ่ะเป็นเนื้อเนื้อไก่เหรอ มันจะกนอไไม่ไม่มันจะกินอะไรนะี่ลองดู你知道这อ面ก什น吗？这里面是鸡ลองดู c ลองดูก่อนละยังไงมันมันเป็นอะไรชีสข้างในนะอชีสข้างในแล้วก็ข้างนอกเป็นอะไรเป็นช็อกโกแลตหรือเปล่าไม่ค่ะเป็นไรทำไมมันดํดๆปาปาปเอหมั่งเน้อหมั่งอออร่อยไหมคนะอ่ออร่อยหมดเลยนะค่ะค่ะ ชอบบอกก็อชอบบอก,กอต่อไปเจเจ,เ,จเหรอออบอกว่าต่อไปเจเจ,อเจอนะอโอเคที่นกันนเหรอพ่าปายไม่กินเลยวายกินบ้างอืกันก็ไดเราไม่ดื่มดัวดวมด้วแล้วั้ยใาเน้ว่สิ要不要？这是我 ไม่กินนี่เจ้าก็เสียโนน่กับแม่แม่一起喝嗯，ข้างโน่ก็คือแบบว่าเหมือนแบบเขาไปอบหรือว่าไปอะไรสักอย่างเนี่ยในตู้อบมันก็เลยดำๆนิดนึ่งแต่ไม่ไหมฮะไ,ไ,ไ,ไม่ไหมเป็นเนื้อไก่แล้วแหละครับเนื้อไก่แล้วข้างในสอดไส้ชีสเมื่อกี้มาแม่แต่งอย่างนี้แล้วมันอ๋อมันเป็นยืดๆใช่ไหม

มาซึงเป็นภาษาจีนนะครับแต่ว่าถั่วลิสงคือกับถั่วผสมกันแล้วรสชาติเหมือนอื่อไหมฮะ <ใน S 1> ไม่เหมือนนะน,นข้างข้างข้างดูว่าเหมือนถั่วแต่อันนี้คืออะไรอะสีเ,เหลืองหลังน่าจะเป็นถั่วเั่นนั่นแหละเออน่าจะเป็นถั่วนั่นแหละเหมือนใจสีสันอ่าอ,อ,อันนี้มีมือพิเศษฮะมอือหมานะ อออเป็นเค้กเค้กไอติมนั่นแหละคล้ายๆเค้กไอติมมันจะนิ่มๆแล้วเย็นๆนี่อันนี้ผมชิม,มชน้ำข้าวโพดนะอืมชมอมมันก็จะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะแล้วก็เป็นข้าวโพดจริงๆนั่นแหละมีเนื้อข้าวโพดด้วยนะ ผมคิดว่ามันน่าจะใสแบบสำเร็จอะที่เขาสำหรับทำน้ำข้าวโพดโดยเฉพาะน่าจะไม่ใช่ไปของสดแต่ว่ารสชาติมันก็ก็อร่อยดีะัะไม่หวานมากซีซๆๆีซี้งฟ้าพาเกินไปแล้วนะอ้อ,อ,อันนี้มันเหมือนหยิบขึ้นไม่เอาแล้วุ่งเถ้ากันอยโยงเท้ากันใช้ช้อนสิ แต่กินข้อวสิบปีเหมือนอดอยากนะที่จริงไม่ผมไม่ได้เลี้ยงอดอยากขนาดนี้นะฮะพอดีว่ามันใกล้ข้าวเย็นแล้วครับแล้วพอมากินขนมก็เล่นจะเอาให้อิ่มเลยอ่าโอเควันนี้ไม่กินข้าวเย็นแล้วหรอฮะเฮ้ยทำไมทำง่ายอ๋อไปไปจิ้ซมซอสมะเขือเทศมากินแล้วทำา่ายอย่างนี้นะถ้าชอบคลิปแบบนี้กดไลค์ดีให้คนดูให้ พี่ป้านะปู่ย่ายตายายกดเลยดีกดสับสกายกดอันนั้นดูอันนั้นเป็นอีกแบบนึงอ่ะกดอัน,นั้นกดก็ได้อันนั้นนี่คือเอาไวด้ดูหลายๆอันเลยนะก <c oughs> ดซ้อนมะเขือเทศอ่ออันนั้นเอาไวด้ดูตัวไอทีนี้นะครับเอาไว้ดูทุกๆคลิปนะทุกๆคลิปที่เป็นบอกของพวกเรานะครับทั้งในไทยและในจีนถ้าชอบวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกดสับสกายและ กระดิ่งแจ้งเตือนค่ะมีทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะอ่าโอเคแล้วจันทร์ถึงสู่ผมก็ใช้เดี่ยวฮะสอนอยู่กับธุรกิจออนไลน์ขายของออนไลน์นะครับก็ติดตามได้ทุกวันครับสำหรับวันนี้ตอนนี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย